ชุมพรมีชื่อปรากฏตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1098 โดยมีฐานะเป็นเมือง 12 นักษัตริย์ของราชอาณาจักรนครศรีธรรมราช ซึ่งใช้รูปแพะเป็นตราเมือง และใช้เป็นเมืองด่านหน้าฝ่ายเหนือ เพราะอยู่ตอนบนของภาคใต้ ในปีพุทธศักราช 1997 รัชสมัยแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ปรากฏชื่อของชุมพรอยู่ในกฎหมายตราสามดวงว่าเมืองชุมพรนั้นเป็นเมืองตรี เป็นอาณาจักรฝ่ายใต้ของราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในช่วงนี้ชนชาติจามแห่งราชอาณาจักรจามปาถูกชาวเวียดนามรุกราน ชาวจามกลุ่มนี้อพยพเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาครั้งแรก ซึ่งปรากฏว่ามีอาสาจามในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา เพื่อการขยายอาณานิคมของกรุงศรีอยุธยา ส่วนหนึ่งต้องนำมารักษาเมืองด่านหน้าอย่างชุมพร ซึ่งเป็นเมืองชั้นตรี และตั้งชาวจามเป็นเจ้าเมืองชุมพร และดินแดนแถบนี้ขึ้นตรงต่อกรุงศรีอยุธยา เนื่องด้วยชาวจามนั้นมีความสามารถในการรบที่มีชื่อเสียง เช่นกองอาสาจาม เป็นทหารชั้นดี มีวินัย เชี่ยวชาญการเดินเรือ รับใช้ราชสำนักมานาน และเก่งการค้ามาหลายพันปี ต่อมาระหว่างปีพุทธศักราช 2173 ถึง 2199 ในแผ่นดินพระเจ้าปราสาททอง แห่งราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ได้มีการกวาดต้อนชาวเมืองแถง หรือเดียนเบียนฟู ที่อยู่ในประเทศเวียดนาม และชาวเมืองพงสาลีที่อยู่ในประเทศลาว มาเป็นพลเมืองของเมืองชุมพร เมืองประทิว เพื่อทำการเกษตร และเป็นเมืองท่าการค้าที่สำคัญตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เดิมชาวจามนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในพุทธศักราช 1400 นับถือศาสนาพุทธมหายาน และเมื่อการค้ากับอาหรับก็นับถือศาสนาอิสลาม แต่ชาวจามที่มาอยู่ที่เมืองชุมพรต่อมานับถือศาสนาพุทธ มีวัฒนธรรมประเพณีที่เหมือนกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป 500-600 ปี ที่ชาวจามเข้าปกครองเมืองชุมพร คำว่าชุมพรนั้นมีผู้สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคำว่าชุมนุมพล เนื่องจากเป็นเมืองหน้าด่านของการเดินทัพไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายเหนือหรือว่าฝ่ายใต้ ล้วนเข้ามาตั้งค่ายชุมนุมพลกันที่นี่จึงเรียกจุดนี้ว่าชุมนุมพล ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นชุมพร ซึ่งอีกประการหนึ่งในการเดินทางไปทำ สงครามของแม่ทัพนายกองตั้งแต่สมัยโบราณเป็นต้นมา ตั้งแต่สมัยโบราณมาก็จะมีการเคลื่อนพลต้องทำพิธีส่งทัพโดยการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอให้ได้รับชัยชนะในการสู้รบ เป็นการบำรุงขวัญทหารในสถานที่ชุมนุมเพื่อรับพรเช่นนี้ ซึ่งตรงกับความหมายของชุมนุมพรหรือประชุมพรสองคำอาจเป็นต้นเหตุของคำว่าชุมนุมพรเช่นเดียวกัน แต่อีกทางหนึ่งมีการสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากชื่อของพันไม้ธรรมชาติในท้องถิ่นได้แก่ต้นมะเดื่อชุมพร เพราะที่ตั้งของเมืองชุมพรนั้นอยู่ฝั่งแม่น้ำท่าตะเภาซึ่งมีต้นมะเดื่อชุมพรขึ้นอยู่มากมาย ต้นมะเดื่อชุมพรนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งของตราประจำจังหวัดชุมพร